ฝันเห็นจิ้งหรีดกัดกัน หรือได้จับจิ้งหรีด ทายว่าจะได้รับเคราะห์จากผู้ที่มีอายุน้อยกว่า หรือบุตรหลานภายในบ้าน จะทำให้เสียเงินทองกับเรื่องไม่เป็นเรื่องนะคะ หรือมีเรื่องราวที่ทำให้ท่านปวดหัวถึงขั้นนอนไม่หลับ เลขเสี่ยงโชคค่ะ เจ็ดหก สองเจ็ด ห้าหนึ่ง เจ็ดห้าเจ็ด ห้าหนึ่งหก หนึ่งหกเจ็ด นะคะ เพื่อเป็นการสนับสนุนการทำงานของแอดมิน รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจของแอดมินด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ